สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะวันศุกร์ที่หนึ่งเดือนธันวาคมค่ะอาดามติ้งเลิกงานมานะคะจะนั่งรถไฟกลับบ้านค่ะนั่งมาถึงแค่สาสถานีรถไฟนะคะก็ได้ลงเดินค่ะรถไฟไม่สามารถวิ่งต่อไปได้นะคะ ยังไม่รู้สาเหตุน,นะคะว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมรถไฟไม่มีวิ่งค่ะมีเทควิดีโอเอ๊ะ now we walk no train life now today no train ฉันพอดีเทคยูทูบ we walk today in downtown no train You ่ o ว tomorrow y e ่า today stop ห้า m ีนี่มิน e w ิววอล60 day n ั t one block two block ไรวีวอลเนี่ยวี a อลเนี่ two b o c k two two b l o k see oh. okay see ฮ huh? ะ one t h a i n one t h a i n over there maybe not h i s t a n t h i s t a n go t ธอสกี ูเดยโนเทรนไม่มีรถไฟรถไฟไม่วิ่งเรนไนส์เนบเทคกเจอนดไฮไไฮไไม่มีรถไฟบอกเพื่อนเซไฮ ันนี้ไม่มีรถไฟไอเดินทิปไปยูสแกมีเฟลดาว อนี้เป็นคัลเลอร์เช The Light Change Color เยอะ We go the first car นี่คือแคลการีแคลการีดาวทช้ในวันที่ไม่มีรถไฟวิ่งเดินมาจาก South k e นา i ีเอ็ก s ตริ mama rosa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  ประมาณที่อาจจะเซย์มินิมินิฮัมมิ่นมินิเซย์เบงตี้เด็ดแปซตอนนี้ก็จะเห็นแต่สายเลตไลน์นะคะวิ่งค่ะสายบูรไลทางก,กับบ้านมาดานดิไม่เห็นมีมาสักคันเลยค่ะเราก็รอรอรอมาตอน ่่่ออไปเรืยๆคะไม่รู้เกิดปัญหาอะไรขึ้นกับรถไฟหรือว่าทางรถไฟนะคะเป็นรถไฟฟ้านะคะ ตอนนี้บ่ายสามโมงกว่าแล้วค่ะมาดามติ้งเลิกงานตอนบ่าย2องครึ่งนะคะร mm hmm. อไปเรื่อยๆค่ะ่าอิอาอ่เอ่านซีอ่าท่นอ่น่าออ่าอเล่อิเมอซีค่าท่อาออร

เราก็รอนานแล้วนะคะขึ้นชั่วโมงผ่านไปแล้วค่ะสาวแถวโอ้เต็ม Oh my God Can go No somebody sleeping <laughs> mm hmm. ดูบรรยากาศบนรถไฟคะ่ะแน่นเลยค่ะได้ยินกันแล้วนะคะไม่มีที่นั่งคะ่ะ What happened? I don't yeah, we have train that. today? Okay. Because only late uh, line like they, they fix three station like, but how come this what one TV? not available? No, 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 TV. What TV? Mm -hmm. news. News. Some probably. Um, Unfortunately. Something. Oh. I would just like to ask, do you oh. think yeah, I should sure. be doing the yeah, rent thing or no? I should you know? be talking to them about the rent Oh, no? some. maybe accident thank you i think i should talk to her right now i mean i should have talked to her what was me involved in this ตอนนี้รถไฟวิ่งมาถึงแค่ซิตี้ฮอลล์นะคะมาดามติงกับเพื่อนก็ต้องได้ลงอีกแล้วคะ่ะเปลี่ยนไปนั่งซัทธันบัตนะคะเพราะว่ารถไฟวิ่งต่อไปอีกไม่ได้แล้วคะ่ะส่งเราได้ไม่กี่ป้ายสถานีเองนะคะ ดูชีวิตตอนนี้นะคะเหมือนที่ตอนที่เราใช้ชีวิตอยู่ที่มังคงเทพเลยค่ะเวลาหลังเลิกงานนะคะก็จะปรแบานี้ค่ะปกติไม่เคยเห็นนะคะแบบนี้ไม่มีนะคะที่จะมีผู้คนเดินทุกพรานอย่างนี้นะคะเนี่ยไอซอบูไลสต็อปเนี่ยเนี่ย อนนี้มาดามติ๊กต้องการนั่งรถทันบัติสายบูลาไลนะคะเป็นรถบัสที่จะมารับช่วงต่อจากรถไฟค่ะเพราะว่ารถไฟส่งพวกเราถึงสถานีปลายทางไม่ได้นะคะล,โล,โลมินิทเวทเฮีย yeah. ไวทฮอลส์สเตชันเป็นสถานีที่มาดานติ้งจะลงนะคะแต่ตอนนี้ไม่มีรถไฟวิ่งไปถึงนะคะต้องไปหารถสตืบัสนั่งกลับบ้านต่อน,นะคะเท่าที่เห็นตอนนี้ก็มีแต่สายเล็ดลายนะคะสายบูลายนไม่เลยค่ะรอไปดีค่ะตอนนี้รอเิ e หนึ mm ่งบูรไล่ coming yeah, coming. Oh. yeah. <laughs> this one out บูรไล่ coming yeah but we don't know when stop บูรไล่ s t o p over there <laughs> running running <laughs>

มาสิตาวสิตาวสิตาวเน็ตหายเวัดโกยงนทีดีวัดทามอยู่นอน4 o'clock a l r e a d คุณผู้ชมคะตอนนี้มาดานติ้งก็ได้ขึ้นรถ สทินบัตกลับบ้านแล้วนะคะติดตามในคลิปต่อไปนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมไม่มีรถไฟคะ่ะ